สมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่อ้อยตำบลโนนเมืองอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูร่วมกันตัดอ้อยเพื่อนำผลผลิตไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ คุณผู้ชมคะอ้อยแปลงนี้เป็นอ้อยอินทรีย์สายพันธุ์ดีค่ะมีความต้านทานต่อโรคแมลงให้ผลผลิตต่อไร่สูงซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกรมพัฒนาที่ดินในการตรวจวิเคราะห์ดินส่งผลให้เกษตรกรสามารถใช้ปุ๋ยตามที่มีการวิเคราะห์ดินจากสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดหนองบัวลำภูกรมพัฒนาที่ดินซึ่งเป็นปุ๋ยหมักสามารถที่จะช่วยลดต้นทุนการผลิตลดการใช้ปุ๋ยเคมีและช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับเกษตรกรได้นะคะ
แต่ว่าอันสำโรงหนึ่งนี่
อ้อยที่จัดได้ก็จะนำไปแปรรูปเป็นอ้อยคั้นน้ำเป็นอ้อยไซรัปอ้อยอัดก้อนอ้อยอัดก้อนทรงเครื่องรวมทั้งสุราพื้นบ้านแล้วก็ไวน์ด้วยค่ะ กลุ่มแปลงใหญ่อ้อยตำบลโนนเมืองมีการรวมกลุ่มกันตั้งแต่ปี 2563 มีสมาชิก 30 ราย พื้นที่แปลง 379 ไร่ ซึ่งนอกจากขายอ้อยให้กับโรงงานน้ำตาลแล้วเกษตรกรที่นี่ค่ะยังแบ่งพื้นที่ปลูกอ้อยพันธุ์ศรีสำโรง 1 พันธุ์สุพรรณบุรี 50 ปลูกไว้ในแปลงปลูกของสมาชิกมีพื้นที่ 4 ไร่ด้วยกันนะคะ สำหรับการคั้นน้ำขายอ้อยคั้นน้ำราคาขวดละ 10 บาทเท่านั้นค่ะส่วนการทำอ้อยไซรัปสำหรับการให้ความหวานที่เข้มข้นสามารถนำไปปรุงอาหารได้ก็ขายไม่แพงนะคะราคาขวดละ 35 บาทหรือว่า 3 ขวด 100 บาท
อ้อยไอ้สุพรรณบุรี50กับสำโรงหนึ่งนี่รวมแล้วก็เป็น4ไร่ครับ4ไร่
เพียงพอในการเฮ็ดไปผลิตภัณฑ์ของเราบ่
ครับ ครับ เพียงพอครับเพียงพอกับเฮ็ดผลิตภัณฑ์แต่ว่าคันซุมเฮ็ดไอ้ เป็นก้อนหรือว่าเป็นไส้ลับนี่เราต้องการความหวานหลายๆครับเราต้องการความหวานหลายๆเราก็ เอาขอนแก่น3ครับอ้อยโรงงานเลยแต่ว่าหากมาเฮ็ดเป็นอ้อย GAP ครับ ทางกรม วิชาการเขต3ขอนแก่นเพิ่นก็มาตรวจรับรอง GAP ให้แล้วครับ
สำหรับกลุ่มอ้อยแปลงใหญ่โนนเมืองมีการวางแผนการผลิตและการบริหารจัดการที่ดีค่ะทำให้เกษตรกรที่นี่มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องราคาและตลาดมากขึ้นนะคะมีรายได้เสริมแล้วก็เพิ่มขึ้นตลอดปีด้วยเกษตรกรมีความเข้มแข็งและมีรายได้ที่ยั่งยืนสามารถที่จะลดต้นทุนการผลิตได้20%จากเดิมที่พวกเขาลงทุนไร่ละ 8,500 บาทตอนนี้ค่ะต้นทุนเหลือแค่ไร่ละ 6,500 บาทเท่านั้นแล้วก็สามารถเพิ่มผลผลิตต่อไร่17.5% จากเดิมที่ได้ผลผลิตประมาณ 8 ตันต่อไร่เพิ่มเป็น 10 ตันต่อไร่ มีการพัฒนาคุณภาพและเพิ่มมูลค่าสินค้าได้ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP เพิ่มช่องทางในการตลาดจากอ้อยโรงงานทั้งหมดปรับเปลี่ยนมาแปรรูปส่งขายตามตลาดชุมชนและออนไลน์รวมถึงมีการรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมต่างๆมีความสามัคคีในการบริหารจัดการกลุ่มที่ดีทำให้เกษตรกรมีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ